สัทธมานุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดียามเช้าค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะ ดิฉันรัตมณีกังวานไกลกับหน้าที่ของการเดินทางไปพร้อมกับทีมงานของเรา เพื่อที่จะเสาะแสวงหาเรื่องราวที่น่าสนใจรวมไปถึงวัดต่างๆนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้เริ่มต้นการหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าความสดใสจากการได้ใช้วันหยุดอย่างมีคุณค่านั้น น่าจะเกิดขึ้นจากการแนะนำวัดของเราด้วย จะเป็นอะไรนั้นติดตามตั้งแต่ช่วงแรกค่ะ
จากปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมในเขตพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานส่งผลกระทบให้พี่น้องประชาชนต้องประสบปัญหาภัยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพระสงฆ์ตามวัดต่างๆมูลนิธิรัฐประชาโดยคุณวัชชานนท์นวอิสรารักษ์ประธานมูลนิธิจึงได้จัดซื้อผ้าไตรจีวรยารักษาโรคและน้ำดื่มเพิ่มเติมอีกเป็นจำนวนมากรวมถึงเครื่องสังฆทานต่างๆจากวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารโดยพระธรรมธีรราชมหามุนีหรือท่านเจ้าคุณเที่ยงเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตารามออกไปช่วยเหลือพระสงฆ์ตามวัดต่างๆเป็นระลอกที่2ในพื้นที่จังหวัดแพร่และจังหวัดสุโขทัยเช่นวัดสวรรค์นิเวศวัดเชตวันและวัดสองแควและอีกจำนวน46วัดซึ่งมอบผ่านทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดแพร่โดยมีนายชีวินธีรวิภาคผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดแพร่เป็นผู้รับมอบเพื่อนำไปช่วยเหลือพระสงฆ์ตามวัดต่างๆในพื้นที่ที่รับผิดชอบ นอกจากนี้คณะของมูลนิธิรัฐประชายังได้เดินทางนำสิ่งของไปช่วยเหลือพระสงฆ์ที่ประสบภัยน้ำท่วมในเขตพื้นที่จังหวัดสุโขทัยอีกครั้งโดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุโขทัยมาให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวกโดยต้องนำสิ่งของบรรทุกใส่เรือไปมอบให้กับพระสงฆ์ถึงวัดซึ่งถูกน้ำท่วมอย่างหนัก
เพราะฉะนั้นเมื่อมีอุทกภัยเกิดขึ้นแล้วก็อยากจะช่วยเหลือ ชาวบ้าน คุณวัชนุนได้นำไปแจกก็ เป็นวัดจำนวน46 วัดแล้ว อันนี้ก็ ให้เจ้าหน้าจังหวัดเจ้าหน้าอำเภอเจ้าหน้าตำบล นำไปแจกตามวัดต่างๆ
ทาง มูลนิธิรัฐประชาวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ก็ได้นำ อาหารแห้งมาเพื่อมอบให้กับวัดต่างๆที่ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดแพร่นะครับ ซึ่งทางสำนักงานพุทธศาสนา จังหวัดแพร่ได้รายงานไปทั้งหมด 46 วัด เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ทางสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดแพร่และคณะสงฆ์จังหวัดแพร่นะครับ ก็มีความภูมิใจนะครับที่ทางมูลนิธิได้ ติดต่อมาและก็ให้ความ สนใจเกี่ยวกับการช่วยเหลือน้ำท่วมแก่พระภิกษุสามเณรในจังหวัดแพร่นะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับก็มีระดับน้ำสูงมากนะครับ ผมเคยได้ไปทุกอำเภอที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ก็ยอมรับว่าครั้งนี้หนักมากพอสมควรนะครับ
พร้อมกันนี้คุณวัชชานนท์นวอิสรารักษ์ประธานมูลนิธิรัฐประชา และคณะยังได้นำผ้าไตรจีวร อาหารแห้ง น้ำดื่ม และยารักษาโรค ไปมอบให้กับวัดลานตากฟ้า และวัดสำโรง ในเขตพื้นที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมด้วยตนเองอีกด้วยนะครับ
ถึงแม้ว่าหลายท่านนะคะประสบกับปัญหามากมายทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุทกภัย เรื่องของปัญหาในชีวิต ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจค่ะ นั่นหมายถึงพี่น้องคนไทยทั่วโลกเลยนะคะ ที่รับชมส่องธรรม และสำหรับรัฐมณีกังวานไกลจะทำหน้าที่ตรงนี้ตลอดไปกับทีมงานของเราส่องธรรมในการเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อแนะนำและนำสิ่งดีๆมาเสนอแบบนี้ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ